นี่ข้างหลังของเราครับ คอนเซปต์รถตู้ไฟฟ้าสุดล้ำจากทาง MercedesBenz ครับ MercedesBenz Vision V ครับ คันนี้เป็นรถตู้ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เรียกได้ว่าอัดแน่นเรื่องของความล้ำสมัยมาแบบจัดเต็มเลยนะ ดูกระจังหน้าของเขาเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้เต็มระบบเลยนะ ไฟหน้า แอล อี ดี เต็มระบบตามสไตล์ของ MercedesBenz อยู่แล้ว แต่แต่แต่โลโก้ดาวลอยของเขามีไฟด้วยครับคุณผู้ชม โอ้โห เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆ ส่วนดีไซน์ภายในห้องโดยสารเนี่ยเรียกได้ว่าอัดแน่นความหรูหราและก็ความล้ำเอาไว้ได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะครับ หน้าจอเนี่ยด้านในขนาดค่อนข้างใหญ่มากๆในส่วนของผู้โดยสารตอนหลัง ส่วนการตกแต่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นการตกแต่งในรูปแบบของรถ concept car นะครับ ซึ่งในอนาคตหากเปิดตัวออกมาเป็นรุ่น อี คิว วี ยังไม่แน่ใจว่าดีไซน์ออกมาเป็นอย่างไร ส่วนด้านท้ายของตัวรถเนี่ยเรียกได้ว่าแหวกแนวมากๆ ฉีกขนบธรรมเนียมเดิมๆของ MercedesBenz ไปเลย เพราะว่าเขาใช้ไฟท้าย แอล อี ดี เรียกได้ว่าล้อมกรอบเป็นรูปทรงของตัวรถไปเลยครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่น่าสนใจมากๆจากทาง MercedesBenz กับเจ้า Vision V ต้องมารอดูตัวจริงว่าเปิดออกมาแล้วหน้าตาแบบนี้ หรือจะมีการเปลี่ยนอะไรบ้าง